10 คำฮิตไม่รู้เดี๋ยวตกยุค เชื่อว่าเพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้ ต้องเป็นยุค 80 หรือไม่ก็ 90 หรืออาจจะเป็นพวกยุค Y2K ที่สมัยก่อนพวกเราก็จะมีคำฮิตๆใช้เหมือนกับเด็กสมัยนี้ค่ะ อย่างเช่น เจ๋ง จ๊าบ สบายหรือ สะดือโบ สบมยหกิ๊บเก๋ยูเรกาใครที่ได้รู้จักครบทุกคำที่พูดมารับรองค่ะว่าเรารุ่นเดียวกันแน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้คำฮิตของเด็กสมัยนี้เขาพูดอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะจะมาส่อง 10 คำฮิตวลีเด็ดในปี 2023 กันค่ะ จะได้คุยกับเด็กเขารู้เรื่องก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซบด้วยค่ะ เริ่มด้วยคำว่าฉ่ำจริงๆคำนี้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่าเป็นคำวิเศษที่มีความหมายว่าชุ่มชื้น ชุ่มน้ำในตัว แต่ในโลกโซเชียลความหมายว่าจำนวนมากจำนวนเยอะ เช่น แต่งตัวฉ่ำมาก หมายถึงแต่งตัวสวยมาก คำที่สองเราก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย โดยคำนี้นะคะมาจากเก้าจิรายุละอองที่พูดถึงแฟนสาววีวิโอเลตวอเทียทำให้คำนี้กลายเป็นวลีเด็ดในโลกโซเชียล คำที่ 3 ของแท้คำคำนี้นะคะ เพี้ยนมาจากคำว่าของแท้นั่นเองค่ะคำที่ 4 ช็อต feel หมายถึงความรู้สึกที่ถูกช็อต การทำให้เสียอารมณ์ อารมณ์โดนตัดตอน คำที่ 5 วาสนาผู้ใด คำคำนี้นะคะ มีที่มาจากเพลงวาสนาผู้ใดของพาร์คเมโลดี้ที่มียอดคนดูถึง 32 ล้านวิวภายใน 2 เดือน วาสนาผู้ใดหรือวาสนาผู้ใดนอเป็นการถามว่าใครจะได้เป็นแฟนกับคนหน้าตาดีสมบูรณ์แบบระดับพรีเมียมขนาดนี้
วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็น
คำที่ 6 ตัวมารดา แปลความหมายแบบตรงตัวนะคะ ก็คือตัวแม่หมายถึงผู้ที่เป็นที่สุดหรือว่าเลิศมากค่ะ คำที่ 7 รังสิตมันร้าย ได้มาจากความนิยมบน TikTok ด้วยเนื้อเพลงและทำนองที่สนุกสนานที่มาของเพลงนี้ค่ะ สื่อถึงการใช้ชีวิตที่สุดเหวี่ยง การคบหาดูใจ หรือว่าการสร้างความสัมพันธ์ของวัยหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ย่านรังสิตภิรมย์จนกลายเป็นคำพูดในเชิงหยอกล้อค่ะ
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
คำที่ 8 ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน โดยวลีนี้นะคะ เป็นการตัดพ้อน้อยใจ เป็นคำกล่าวในเชิงตัดพ้อในเรื่องที่เราไม่สมหวัง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
คำที่ 9 คนไทยคนแรก วลีนี้ไม่ได้เชิงบวกเท่าไหร่ในโลกโซเชียลนะคะ เป็นคำเชิงแซะ แขวะคนที่คิดว่าบุคคลหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องพิเศษจนต้องชื่นชมหรือว่ามั่นใจในตนเองเป็นคนแรกที่ได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำกันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ คำที่ 10 คำสุดท้าย กรี๊ดสิครับ ใช้สื่อถึงอาการรับไม่ได้ใช่ไหม กรี๊ดเลย ไม่ต้องเอาไว้ให้ระบายออกมาคำว่ากรี๊ดสิครับแพร่กระจายในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะใครเคยได้ยินคำพวกนี้หรือว่าใช้อยู่เป็นประจำคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะอยากจะรู้จริงๆค่ะว่าเพื่อนๆชาวสูงวัยได้ใช้คำฮิตเหล่านี้บ้างไหมและถ้าใช้ใช้คำไหนกันบ้างค่ะ